แอนทองประสมโดนจนได้ ดราม่าการชุมนุมชาวเน็ตทะเลาะเถียงกันยับ เจ้าหญิงวงการบันเทิงแอนทองประสมก็ไม่รอด ภายหลังจากที่อั้ม พัชราภาโดนมาแล้ว โพสต์เรื่องน้องหมาก็ผิดอีก ดราม่าชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์โยงเรื่องการเมือง ตั้งคำถามต่างๆนานาว่าทำไมไม่ออกมาเคลื่อนไหว เห็นหมาดีกว่าดราม่าก่อนหน้านี้ และล่าสุดแอนทองประสมก็ไม่รอดดราม่าเมื่อโพสต์ภาพล่าสุดลงใน IG ส่วนตัวเป็นภาพของตัวเองพร้อมทั้งเขียนแคปชั่น A Day in ปทุม #18 กะรัต ปรากฏว่าชาวเน็ตโผล่คอมเมนต์เรื่องชุมนุมว่า พี่แอนคิดเห็นกับสถานการณ์ตอนนี้ยังไงคะ หรือการเป็นจุดๆๆทำให้พี่แอนเห็นด้วยกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นโดยภาครัฐ เหตุการณ์ณเวลานี้เกินกว่าคำว่าพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งไปมากนะคะ อยากให้พี่แอนลองคิดและหาข้อมูลดูว่าการที่รัฐบาลโจมตีประชาชนแบบนี้มันถูกต้องหรือเปล่า และการที่พี่แอนวางตัวเป็นกลางเสมอในทุกสถานการณ์มันแปลว่าพี่แอนเห็นด้วยใช่ไหมคะ หรือเพราะต้องการเซฟตัวเองไม่ว่าใครจะชนะพี่แอนก็ไม่มีอะไรต้องเสีย แต่คำว่าเผด็จการไม่มีคำว่าตรงกลาง การที่พี่แอนเงียบคือการที่พี่แอนเลือกแล้ว พี่แอนรู้ใช่ไหมคะ วันนี้ไม่ได้รอให้พี่แอนออกมา call out แต่อยากมาถามให้แน่ใจว่าพี่แอนคิดอะไรอยู่ ถ้าเห็นด้วยมันเป็นสิทธิ์ของพี่จะได้ไม่ตามต่อ แต่อยากให้พี่แอนคิดให้ถี่ถ้วนและลองหาข้อมูลจากสื่ออื่นที่ไม่ใช่ช่องที่สนับสนุนรัฐบาลเผด็จการขึ้นต้นด้วยเนหรือข่าวทางทีวีที่บิดเบือนความจริง วันหนึ่งพี่จะได้ทบทวนและคิดให้ดีว่าปัญหาจริงๆมันเกิดจากอะไร ความจนไม่ใช่เรื่องโรแมนติก ไม่ใช่ไม่พยายามเราจึงจน แต่เป็นเพราะโครงสร้างที่บิดเบี้ยว กระทำโดยนายทุนรัฐบาลและใครบางคนที่วางโครงสร้างกดประชาชนให้ตกต่ำ ไม่มีวันมีเงิน และมีเสียงทัดเทียมเขา อยากให้ลองเปิดใจและหาข้อมูลดูนะคะ ทุกอย่างมีหลักฐานอ้างอิง สังคมจะเปลี่ยนพี่แค่ไหน แต่อย่าลืมความลำบากที่เคยกดพี่ไว้เมื่อนานมาแล้วเลยนะคะ งานนี้ก็กลายเป็นดราม่าที่มีคนเข้ามาถกเถียงกันอย่างหนัก อาทิเช่น ขอแสดงความคิดเห็นนะคะ การที่คุณเข้ามากดดันเขาในพื้นที่ส่วนตัวของเขา ให้มาออกความคิดเห็นมันไม่น่ารักเอาซะเลยค่ะ คุณแอนมีสิทธิ์เสรีในการออกความคิดเห็น หรือไม่ก็ตามอาจจะเป็นเพราะเหตุผลส่วนตัวต่างๆมากมาย ทำไมต้องกดดันกันล่ะนะ คุณอยากสนับสนุนก็สนับสนุนไปเลยค่ะ แต่อย่ามายุ่งกับคนอื่น ให้เขาลำบากใจเลยเปล่าๆ และคุณทำให้ม็อบดูแย่พวกคุณทั้งหลายที่ไปคุกคามดารา ทั้งคุณบุ๋ม คุณอั้ม คุณนุ่น อีกมากมาย เจอมาหมด ทำทีมาถามจริงๆก็อยากให้เขาเข้าข้างสนับสนุนพวกคุณ ถ้าคำตอบตรงกันข้ามอยากรู้ว่าจะเป็นยังไง คงมารุมด่าน่าดู อันธพาล เอาอีกแล้ว คุกคามคนอื่นอีกแล้ว ช่วยเอาแอคจริงมาขอความช่วยเหลือได้ไหมครับ แฮชแท็กหยุดคุกคามคนอื่นเสียที ขณะที่ผู้จุดกระแสดราม่ายังเข้ามาตอบโต้กลับไปมา งั้นเราก็พูดได้ว่าคุณคุกคามเราใช่ไหมคะ แล้วปัญญาชนของคุณคืออะไร ปัญญาชนของคุณคือการหลับหูหลับตา มองว่าสถานการณ์และผลกระทบตอนนี้คือสิ่งที่ควรได้รับ และเป็นปกติให้เพิกเฉยต่อสิ่งนี้เหรอคะ นี่ใช่ไหมคะ คือปัญญาชนในแบบของคุณ จนกลายเป็นดราม่าเดือดกลางไอจีของสาวแอนไปจนได้ ด้านแอน ทองประสมก็ยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้